สวัสดีครับทุกค
สวัสดีครับ
น วันนี้เราจะมารีวิวแมพที่เราเพิ่งซื้อมากัน
วันนี้
mega city นะทุกคน นี่แมพก็จะประมาณนี้ อันนี้คือเป็นแผนที่นะคะ
โดยรวม
นี่แผนที่โดยรวมมันก็จะเป็นอย่างนี้
เป็นเหมือนเกาะแล้วก็จะมีน้ำอ้อมใช่ป่ะ
ใช่ เออ
ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนกันนะ
จะผิด ฮะ
นี่ตรงไหน
ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ครับ นี่
เขียวๆเหรอ
ใช่ครับคำว่าอยู่นี่อันนี้
พร้อมนะ
ใส่ขึ้นกัน โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปรีวิว
เราจะวนด้านทางซ้ายนะ
เดี๋ยวเราไปดูแมปกันนะฮะ บินให้ดูเมืองก่อนนะ นี่นะฮะทุกคนตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศเมืองนะฮะ บรรยากาศเมืองต่างๆนี่นะ ตรงนี้เป็นบรรยากาศของจุดเริ่มต้นนะครับ
เห็นพ่อไหม
เอ๊ะ พี่ไปถ่ายตรงนั้นใหม่นะ
เห็นพ่อไหม
เดี๋ยวพี่ไปถ่ายตรงนั้นใหม่ มันไม่ได้เริ่มจากตรงนี้โอเคปะ นี่นะครับทุกคนตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของเมืองนะฮะ
เห็นพ่อวิ่งนำอยู่ป่ะ
ไม่ผมแซงแล้ว นี่ฮะ จะเป็นแบบจุดตรงลานเริ่มต้นเรียกว่าสวนสาธารณะนะฮะ
เห็นอยู่หลังข้าวข้างหลังข้างบนมีโดมป่ะ
นี่ครับ ใช่ อันนี้จะเป็นรถไฟลอยฟ้า รถไฟฟ้า BTS อะไรอย่างนี้นะฮะ ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ นี่เป็นร้านพิซซ่า ร้านไอติมหรือเปล่า เข้าไปดูกัน นี่นะ ภายในร้าน อ๋อ ร้านเค้กนะฮะนี่ เราไปดูที่อื่นกัน อันนี้เป็นพวกแท็กซี่ อันนี้บริษัทอะไรเอ่ย อ๋อ โรงเรียนเนี่ย นี่นะฮะทุกคน มารีวิวในโรงเรียนกัน นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะ นี่ห้องต่างๆ อันนี้ห้องอะไร ห้องทดลองนะฮะ ห้องทดลอง เดี๋ยวเราไปดูชั้น2กัน
อยู่จุดไหนกัน
อยู่โรงเรียนครับ
โรงเรียนคือ
นี่อันนี้เป็นห้องผอ.นะฮะ ส่วนนี้เป็นห้องเรียนนะฮะ ห้องเรียนแบบอารมณ์ห้องสมุดนะ อ๋อ ห้องเรียนอันนี้ฮะ ตรงนี้เป็นครัวเนาะ นี่ทุกคนตรงนี้ อ๋อ ตู้เย็นเนาะ ตู้เย็นมีตู้น้ำ แล้วก็มีห้องเรียนต่างๆ
เฮ้ยมีสนามกีฬาด้วยป่ะ
นี่เขาก็จะเป็นโรงเรียนนะฮะ ข้างหลังตรงนี้ก็จะเป็นแบบ บขส.นะฮะ นี่โรงเรียน ตรง เนี่ยก็จะดูรอบๆโรงเรียนนะฮะ ส่วนนี้ข้างหลังร้านนะ ส่วนอันนี้เป็นอะไรเอ่ยพ่อ นี่เป็นอะไรครับผมก็ไม่รู้
เขามีรถโกคาร์ทด้วยเหรอตอนนี้
น่าจะเป็นร้านขายพวก เฟอร์นิเจอร์อะไรนี้นะฮะ นี่ครับ ข้างบนก็ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวเราไปที่อื่นกันต่อเลย ร้านข้างในร้านขายพิซซ่านะครับ นี่ก็ร้านพิซซ่า ไปดูข้างในใหม่ นี่ข้างในก็เล็กๆนะประมาณนี้ไม่ได้ใหญ่กว้างมากอะไร อันนี้จะเป็นสะพานขึ้นนะคะ รถก็ขึ้นได้ถึงมันจะเป็นเนินอย่างนี้ก็เถอะ
นี่มีรถโกคาร์ทให้เราขับด้วยครับ
นี่ครับอันนี้คือน่าจะเป็นเครื่องบินไหม น่าจะใช่ นี่พวกนี้คือเครื่องบิน อันนี้คือป้ายนะ ป้ายจราจร แล้วก็ลงมาได้อะไรอย่างนี้ นี่อันนี้อะไรเอ่ย นี่คืออะไรครับ อ๋อ สถานีตำรวจนี่ฮะ
ใช่ไหม
ไปดูกัน ว้าว ในคุก ในคุกก็เป็นประมาณนี้เหมือนกันทุกห้องเลยนะครับ นี่ใช่
คุกเหรอ
มีชั้น2ด้วย ชั้น3ด้วย ว้าว อันนี้คือชั้นดาดฟ้า ก็จะมีพวกโซลาร์เซลล์นี่นะคะต่างๆนานา อันนี้อะไร อะไร
โอบีซิอิงไม่รู้เลย
คือ
ร้านอาหารไหม
ไม่รู้สิ
ไม่รู้เป็นยังไง
คนมาเดี๋ยวเราลงไปดูกันนะ
พ่อจอดรถอยู่ที่สนามกีฬา
ครับ
รถโกคาร์ทเล่น
มันคืออะไรอ่ะทุกคน
อืม
โรงงานผลิตอะไรสักอย่าง ใช่ไหม
ดูสิ ก็คืออะไร
โรงงานอุตสาหกรรมครับ
อืม
ใช่ไหม
ไม่รู้เลย
มันเหมือนโรงงานอุตสาหกรรมนะทุกคน
ดูไม่ออก
พวกเราก็ขอเรียกว่าหน้าโรงงานอุตสาหกรรมนะ
อืม
อันนี้บขส.หลังโรงเรียน ข้างสถานีตำรวจก็มีนะ เป็นแบบจุดรถเลย นี่อะไร สถานีดับเพลิงเหรอ
ที่ซ่อมรถป่ะ
หรือที่ซ่อมรถเอ่ย
ไม่
ที่ซ่อมรถครับ ที่ซ่อมรถ
อืมน่าจะใช่
นี่ครับ มีอะไรต่างๆเนาะ
น่าจะใช่
ล้อ อันนี้น่าจะล้อรถนะ สีดำๆ อันนี้อะไรไม่รู้ นี่ มีรถล้อซ่อมนะฮะ ส่วนนี้ก็คือตึกที่ยังสร้างไม่เสร็จนะครับ
อืมนั่งร้านอยู่ด้วย
นี่ก็จะมีนั่งร้านนะครับ ไม่ให้มันหล่นลงมา สามารถปีนนั่งร้านขึ้นได้นะ
ปั้นจันก็มีสีเหลือง
ใช่
เห็นไหมปั้นจันเนี่ย
นี่นะฮะ ตรงทุกคนตรงนี้ก็จะเป็นฟาร์มนะฮะ ต่อจากนี่เลย
ผมเพิ่งมาว่ะ
ใช่ ก็จะเป็นฟาร์มอย่างนี้นะฮะ นี่มันก็จะอยู่ข้างอะไรเนี่ย
เดี๋ยวที่คืออะไร
ที่ขนส่งของนะครับ เรียกนี้แล้วกันนะ
อืม
น่าจะง่ายดี
สโตร์สินค้า
นี่ทุกคนนี่ก็จะเป็นฟาร์มแล้วฟาร์มคงฟาร์มข้าวอะไรอย่างนี้ ใหญ่มากๆเลยนะครับ นี่นี่ ว้าว
ภูเขาอ่ะ
อันนี้ก็จะเป็นในโรงนา
อืม
ก็จะมีแบบชั้น2อะไรอย่างนี้ นี่ชั้น2ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ
เหมือนฟาร์มก้อนนะ
ใช่ อันนี้เป็นฟักทอง นี่
อ๋ออาจจะใช่
สวยไหมครับ นี่ก็จะเป็นรถที่นั่งได้นะ เดี๋ยวเรารีวิวกัน อันนี้อะไรเอ่ย คืออะไรวะ
ที่ยกของไหม
น่าจะเป็นเคนยกข้าวขึ้นไปอะไรอย่างนี้นะฮะ
ที่เกณฑ์เก็บเกี่ยว
น่าจะได้ อาจจะใช่
อะไรประมาณนี้
อันนี้คือ โรงนาอีกแห่งหนึ่งนะครับ เป็นโรงนาเยอะๆ เพราะมันใหญ่มาก โอ้ อันนั้นกังหันลม อันนี้ อ๋อ จริงๆมันจะอยู่ตรงนี้
เป็นฟาร์มเป็นคาเฟ่เปล่าโอ้โหมันเป็นคาเฟ่เลย
เป็นฟาร์มเขาฟาร์ม นี่ก็จะเป็น
แตงโมเหรอ
อันนี้ก็จะเป็นฟาร์มแตงโมนะ นี่ก็ฟาร์มแตงโมเหมือนกันก็จะ
เขาเก็บแตงโมด้านบน
รูปร่างเหมือนกันเนาะ อันนี้เป็นกังหันนะฮะ พัดได้หรือเปล่า ไม่รู้ เดี๋ยวทุกคนเรามาแถวๆนี้ก่อนแล้วกันค่อยไปรีวิวฟาร์มให้เสร็จก่อนเนาะ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบ อะไร ฟาร์มเหมือนกัน เก็บเหมือนกันนะ เก็บเหมือนกันทุกอย่างเลย
มุมสูงเลยสิฟาร์มอยู่ตรงไหนเกาะนี้
นี่นะทุกคน ถ้าจะเป็นมุมสูงมันก็จะอยู่
อ๋อโซนฟาร์มใช่ไหม
ข้างๆตึกร้างแถว BTS นะฮะ
ข้างตึกร้างใช่ไหมโซนฟาร์ม
นี่มันก็จะสวยประมาณนี้ แต่ว่าถ้าขึ้นมาสูงเราไม่ได้ปรับชั้นเยอะนะคะ มันก็จะเห็นแต่แบบนี้แหละ ปรับชั้นเยอะแล้วผมอัดไม่ได้เลยทุกคนมันแหลกมาก
สเปคเครื่องไม่ถึง
<laughs> นี่นะทุกคน
อ๋อไอ้บ้านสามหลังเมื่อกี้เหรอนั่นประภาคารว่าไหน
ใช่ประภาคาร อันนี้ก็จะเป็นบ้านพักแบบให้เรามาอาศัยอยู่ได้มั้ง
อันนี้จะเป็นบ้านพักไหม น่าจะเป็นที่พักสำหรับแขกนี่ไหม
เอ๊ะ ทำไมบ้านลอยได้
อืม
เอ๊ะ ทุกคน
บ้านเสามันลอยบัก
อ๋อ มันไม่ได้ลอย มันลอยแค่บางจุด นี่ไงทางขึ้นนะฮะ เราก็ขึ้น แล้วเปิดประตูยังไงอะ คลิกนี่มั้ง เข้ามาแต่ข้างในไม่มีอะไรเลย
อืม
เนี่ย ข้างในก็จะไม่มีอะไรนะฮะ เพราะว่าก็ไม่ได้สร้างไว้ สร้างตกแต่งอะไรอย่างนี้นะฮะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นชายหาดเนาะ ต่อจากถนนมาเลย ก็จะเป็นอะไรเนี่ย
โอ้โหเมืองใต้ดิน
ก็จะเรียกว่าเป็น
เหมืองเหรอลงไปดูสิ
เหวนะฮะ เป็นเหวท่องเที่ยวอะไรอย่างนี้ที่ท่องเที่ยว
เป็นแคนยอน
ข้างล่างก็จะเป็นเหวใช่ ravine เขาเรียกสมัยก่อน หรือเปล่า สมัยนี้ไม่รู้เรียกอะ ravine อยู่หรือเปล่านะฮะ ตรงนั้นก็จะเป็นแบบพวกหอประภาคารนะฮะ ตรงนี้เป็นทะเล
ทรายเหรอ
ตรงนั้นก็เป็นไบโอมอื่นแล้วก็นอก map แล้ว นี่ฮะ ตรงพวกนี้ก็คือนอก map แล้วนะ
อ๋อ ลองอย่างไรได้ไหม
นอกเกาะอะฮะ ก็คือจะเป็นไม่นอก map หรอกแต่นอกเกาะ
อืม
นี่ครับประภาคาร เอ๊ะ
เอ้าก็อยากเจอไอ้นั่นตี
ระวังนะฮะ ระวังตุยฮะ
นั่นล็อกเดี๋ยว นะ ไปเลยไปเลย
สู้ครับ สู้
ก็อยากขับรถโกคาร์ทคันนี้เจอตัวอะไรนะ
skeleton นะครับ
เออ skeleton ที่มีธนูอะ
Skeleton อันนี้คืออะไรเอ่ย ทุกคนมาดูกัน
โอ้มีที่ขับโกคาร์ทด้วยนะเนี่ย
อันนี้เป็น อ๋อ ที่ขายรถที่ขายเฮลิคอปเตอร์นะ
อ่าลุย
เออ เรียบร้อย ทุกคนเราขออนุญาตรอแป๊บหนึ่งนะครับ
อืมถึงพ่อกลับคืนเหรอ
โอ้ลืมดึงไม่ได้เป็น spectator อยู่นะฮะ
ไม่เป็นไร
นี่ทุกคนอันนี้เป็นอะไรเอ่ย
มาดูดิ
เข้ามาดูเลยทะลุเลย <laughs> เหมือนจะเป็นร้านขายพวกผักเอาไปขาย
อืม
เอาไปแบบทำฟาร์มเนาะ นี่ร้านก็จะอยู่ตรงนี้ประมาณนี้ ใช่ไหม
อืม
นี่ไง สัญลักษณ์ร้านนะฮะ รถไฟเรารีวิวไปแล้วเนาะ อันนี้เราก็รีวิวไปแล้วนะคะทุกคนเรามาดูใต้สะพาน เอ๊ะเสียงอะไรนะ ได้ยินเหมือนกันหรือเปล่า อันนี้โรงเรียนเรารีวิวไปแล้วเนาะเดี๋ยวผมบินหาก่อนนะเพราะว่า จำไม่ได้ว่าไหนรีวิวไปแล้วนี่ทางนี้
พิซซ่าร้านพิซซ่า
ผมก็อาจจะรีวิวไม่หมดนะทุกคนเมืองมันใหญ่มาก ที่เป็นสถานีดับเพลิงก็เข้ามานั่งรอแจ้งเหตุอะไรอย่างนี้ มีรถดับเพลิงก็จะออกไปแล้วก็มีชั้นสองครับนี่ชั้นสอง
ไปหาสนามกีฬาดูสิ
เป็นที่นอนเนาะทางนี้ก็จะเป็นที่นั่งเล่นสำหรับดับเพลิงนี้ก็จะเป็นห้องนอนเหมือนกัน มาเดี๋ยวเราลงไปข้างล่าง นี่เป็นไงครับทุกคน ข้างๆนี่อ๋อ police อ๋อสถานีตำรวจของจริงอยู่ตรงนี้แบบแจ้งเหตุร้ายอะไรอย่างนี้นะฮะจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ก็เป็นเรือตำรวจทางน้ำเนาะ นี่ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นแบบในสำนักงานก็จะมีแบบ พวก ที่นั่งรอตำรวจรอแจ้งคดีความอะไรอย่างนี้ข้างบนก็ที่ทำงานของตำรวจนะฮะ ไหนชั้นสาม ตรงนี้ก็จะเป็นห้อง ดูกล้องวงจรปิด ห้องนี้ก็เป็นห้องสอบปากคำห้องนี้ก็ห้องสอบปากคำนะฮะ นี่อันนี้เป็นชั้นสี่ ร้อย อันนี้ก็จะเป็นคุกขังแบบคดีแร้ายแรงหรือว่าขังชั่วคราวนะครับ เขาก็มีที่ขังเขาอยู่ไกลนิดหน่อย โอเคครับสถานีตำรวจก็มีประมาณนี้เลย มาเดี๋ยวเราไปตรงอื่นกันอันนี้เป็นปั๊มน้ำมันเนาะ ใช่หรือเปล่า ใช่ครับทุกคนตรงนี้เป็นปั๊มน้ำมันนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ล้างรถนะฮะ ข้างในนี้ก็จะเป็นที่แบบ สอบถามว่าจะล้างรถ กับเอารถมาส่งอะไรอย่างนี้นะ นี่ สถานีตำรวจจะอยู่กับ ท่าเรือนะคะนี่เรือไปต่างประเทศนะเนี่ย ต่างเกาะอะไรอย่างนี้นะฮะ ส่วนฝั่งนู้นก็จะมี
เยอะมากเลยนะ
ฝั่งนู้นก็จะมีแบบ
เป็นแมปที่ใหญ่มากอะ
ใช่ครับส่วนฝั่งนี้ก็จะมีแบบพวก แบบขนส่งทางเรือยังสร้างไม่เสร็จอะไรนี้กำลังก่อสร้างนะฮะนี่ เห็นไหม ตรงนี้ก็จะกำลังก่อสร้างนะครับ ส่วนตรงนู้นคืออะไรเอ่ย อะไรวะ ดูไม่ออกเลย ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์บอกผมมาได้นะ เดี๋ยวเราให้ดูมุมสูงจากตรงนี้ดีกว่า
ป้ายาอยู่อะไรวะเนี่ย อยู่ตรงรถบัสอ่ะ
นี่ครับทุกคน เป็นมุมสูงจากตรงนี้
โอ้สวยจัง
เนี่ย นี่ครับทุกคน เป็นมุมนี้ฮะ นี่ฮะทุกคนมุมก็จะประมาณนี้ พยายามฝึกเก็บภาพกันอยู่นะฮะ
นี่เครื่องบิน สีเหลือง
นี่นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้ บินดูเมือง ผมขออนุญาตเร่งสปีดความเร็วหน่อยนะ มันช้าเกินนะฮะ น่าจะไม่จบ <laughs> นี่ แล้วก็รีวิวนะฮะ เกือบหมดแล้วมั้ง ยังไม่หมดหรอก แต่ว่าเราก็จะรีวิวเป็น EP
อ้าวมันขับยังไงเครื่องบินยื่นน้ำ
EP ไป อันนี้ก็ตึกยังสร้างไม่เสร็จนะฮะ นี่ครับ อันนี้อะไรเอ่ย สุดแล้วโรงเรียนรีวิวไปแล้ว ต่างๆนานาเนาะ อันนี้อะไรรีวิวหรือยัง น่าจะยังนะ
ขับยังไงเครื่องบินเนี่ย
กดนั่งครับ คลิกแล้วนั่ง
เออตกเครื่องบิน
อ๋อ สถานีบขส.นะ ข้างในเรายังไม่ได้ไปรีวิว เราไปรีวิวข้างในกันดีกว่า เอาไว้ซื้อตรงซื้อตั๋วอะไรอย่างงี้นะ ชั้นฝืนแล้วก็บินขึ้นได้ แล้วก็เดินขึ้นมาอย่างนี้
เครื่องบินตก
<laughs> นี่ทุกคนแล้วก็บินขึ้นมาอย่างนี้นะ อันนี้รีวิว อันนี้เป็นห้องแบบ ห้องพักผ่อนไหม ห้องนอนของพวกพนักงานอะไรอย่างเงี้ยฮะ ไปชั้นต่อไปกัน ชึบ ถึงแล้ว อันนี้ก็จะเป็นห้องทำงาน ห้องนั่งเล่นอะไรต่างๆ ห้องกินข้าว ห้องนอนใครเนี่ย ว่าเราตุยอีกแล้วนะ ตุยซอมบี้ อ๋อ ชั้นต่อไปก็ไม่มีอะไรนะคะ ก็สุด นี่ บรรยากาศ อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ หอการบิน หอการบินนะฮะ แล้วก็ขึ้นไปได้ ตูมันก็จะมีแล้วเราก็ต้องไต่บันไดขึ้นมา เพื่อดูหอการบิน แล้วก็มีบันไดอีกเพื่อขึ้นมาสุดนี้
ตึกในสูงสุดอ่ะ ใช้ฟันอาร์ตนะ
ตึกนี้ไหม
ลองขึ้นไปดูซิสูงสุดสูงแค่ไหน
ตึกนู้นสูงกว่าไหม
ไม่แน่ใจ
ต้องตึกนี้กับฟันอาร์นะฮะ มาทุกคน ตึกนี้ สูงประมาณนี้ โอ้ สูงกว่าเยอะเลย
ไหนสูงกว่าใช่ไหม
นี่ทุกคนบริเวณนี้เราก็เริ่มรีวิวใกล้จะหมดแล้วนะฮะ โดมนะฮะ ตรงนั้นอ่ะ อันนี้เป็นร้านอะไรไม่รู้ เราจะเข้าไปนะฮะ อะไรนี่ อ๋อ เดี๋ยววะ พ่อครับ
อืม
อันนี้คือร้านอะไรครับ
ไหนเนี่ย
นี่ฮะ
อืมเป็นร้านเหรอเป็นสวนสาธารณะมากกว่า
ไม่น่าใช่สวนสาธารณะเออไปแบบซื้อของซื้อของ
เออคนมานั่งเล่นรอรถเปล่า
ซื้อของซื้อของอะไรอย่างงี้นะครับอันนี้ขึ้นมา อ๋อ ร้านปรุงยาอะไรอย่างงี้ นี่ก็จะเป็นโดมนี่ก็จะร้านต่างๆนานาแล้วก็จะไม่ได้เข้าไปให้หมดนะน่าจะเสียเวลาเยอะอันนี้ market นะคะทุกคน market อ๋อเป็นพวกซูเปอร์อ๋ออันนี้คือซูเปอร์นะครับ ที่เราเข้ามา ซูเปอร์มาร์เก็ตก็สามารถมาเลือกซื้อของได้ตามสบายมีชั้นสอง อารมณ์แบบห้างนะครับนี่ เออผมมุดใต้ map ทำไมวะ มุดใต้ map ดูนะนี่ตรงนี้จะเป็นน้ำอะไรต่างๆไม่ต้องข้างล่างไม่ต้องสนใจ นี่ครับทางนานาเนาะดูภายนอก ฮะ ดูภายในน่าจะไม่เสร็จง่าย นี่นะครับ นี่ทีนี้ก็จะดูฝั่งนี้ นี่ครับร้านฝั่งนี้ก็จะมีประมาณนี้ นี่นะครับ ตอนนี้ฟอนเราหายไปแล้ว
อืม
นี่ซูเปอร์มาร์เก็ต นี่ ซูเปอร์อะไรทุกคนก็จะแบบเลือกซื้อของได้ นี่ครับทุกคนตึกนี้ก็จะเป็น อะไรนะ Fun Tower นะฮะ แล้วก็อะไรนะเนี่ยพ่อ
ไหน
เนี่ย
อาร์ตโฮเทล
เออ Art Hotel กับ Fun Tower เนาะ
ฟันทาวเวอร์
เอ้ยแฟน
ฟันหนึ่งอะ
อ๋อเหรอ
สวนสนุกเอ้ยได้สนุก
อันนี้เป็น
สนุกทาวเวอร์ขึ้นไปดูที่สูงตรงไหนมีลิฟต์ไหมอะ
อันนี้รู้สึกเหมือนจะเป็นเส้นทางเดินไฟนะฮะ
อืม
นี่อันนี้ก็จะเป็นชั้น อะไรไม่รู้ชั้นสองมั้งนะฮะ
อืมขึ้นไปดูวิว
นี่ก็จะเป็นห้องครัวไว้ทำอาหารนะครับผม อ๋อนี่ก็จะเป็นชั้นแบบชั้นกินข้าวลงไปข้างล่างเราก็จะเจอชั้นหนึ่งเนาะชั้นหนึ่งก็ มาบินดูชั้นหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้ก็สามารถทะลุไปหากับฝั่งนู้นได้นะฮะ ก็คือเป็นตึกข้างๆนั่นเอง นี่ตรงนี้ก็จะเป็นกินข้าวห้องครัวเนาะ ชั้นต่อไป นี่ไงนี่ รู้สึกเหมือนจะเป็นชั้นแบบ ฟังเพลงอะไรอย่างนี้เนาะ ชั้นฟังเพลงชั้นดินเนอร์นะคะชั้นดินเนอร์ เป็นชั้นต่อไปกัน ชั้นนี้รู้สึกเหมือนจะเป็นให้เรามาเล่นเฉยๆไหมชั้นเด็กเล่นชั้น obby อะไรอย่างนี้นะ ปีนขึ้นต่อถึงชั้นอะไร อันนี้ชั้นสุดท้ายแล้วนะครับ น่าจะให้มาดูวิวนะ อ๋อชั้นดูวิวเฉย ทุกคนเรามาดูชั้นนี้ อันนี้น่าจะเป็นสระน้ำเฉยๆสระน้ำเด็กเนาะ ขึ้นต่อ อันนี้เป็นอะไรเนี่ย ชั้นแบบ ชั้นนั่งเล่นเฉยๆนะต้อนรับเอาไว้ต้อนรับประมาณนี้ อันนี้อะไรอ่ะทุกคน ชั้นเหมือนแบบ แค่มาซ้อมยิงธนูอะไรอย่างนี้ อ๋อ อันนี้ชั้นสระว่ายน้ำนะฮะว่ายน้ำก็จะมีสองชั้นก็จะมีชั้นนี้ แล้วก็ชั้นข้างบนนะฮะก็จะเป็นชั้นสระว่ายน้ำ ขึ้นลงได้ยังไงเอ่ย บันไดเหรอ ขึ้นมาจากนี้ได้อ๋อนี่ไงฮะนี่ก็จะเป็นสระว่ายน้ำแล้วก็ถ้าขึ้นบันไดไปอีกก็ไปไหน ไปชั้นดาดฟ้ามีชั้นซ็อกเกอร์อะไรอย่างนี้นะฮะแล้วก็มีแบบข้างล่างอะไรอย่างนี้ ตึกนี้คือตึกที่สูงที่สุดเลยฮะทุกคน นี่ครับตึกนี้คือตึกที่สูงที่สุดแล้ว นี่ ตึกที่สูงที่สุดของ แมปนี้ที่ผมหาเจอนะฮะอาจจะมีสูงกว่านี้ ก็แบบนี้ตึกนี้ก็น่าจะสูงที่สุดที่หาง่ายและหาได้แล้ว มาทุกคนต่อไปเป็น อะ โฮเทล ก็จะเป็นแบบเชื่อมต่อกันเหมือนกันเลยนะชั้นล่าง นี่ ชั้นข้างล่างตรงนี้ก็สามารถแอบได้นะตรงพวกนี้แอบได้ ทางขึ้นก็จะอยู่นี่ ก็จะมีรถไฟทะลุเข้ามานะ นี่รถไฟทะลุ นี่เราก็ต้องขึ้นไปตรงนี้นี่ตรงนี้
อืม นี่คืออะไร
มีตึกนะฮะ
อืม
ตึกที่แบบ เออ นี่อันนี้ก็ที่พักเหมือนกัน แต่ว่าไม่รู้จะเหมือนกันแค่ไหนนี่ก็คล้ายๆกันนะฮะ แล้วก็ไม่รู้ดีอ๋อเป็นชั้นพักแต่อ๋อเป็นชั้นของแต่ละชั้นนะฮะนี่เป็นชั้นพักเลยแล้วก็ชั้น ท้ายก็คือด่านฟ้า ขึ้นมาได้เนาะ โอเคทุกคน ก็รีวิวประมาณนี้นะฮะ นี่ค่ะ พาบินทัวร์เมืองเราอาจจะรีวิวไม่ทั่วนะฮะ แต่เราจะบินดูแถวๆนี้แบบเก็บภาพกันนะฮะ มาฮะทุกคนเข้าสู่ช่วงเวลาเก็บภาพนะฮะ
เนสกาแฟเบลนด์แอนด์บรูอร่อยทำถึงต้องมีอาราบิก้าและโรบัสต้าลองเลย
เป็นเกมที่สำคัญนะครับ ผู้ชนะจะได้ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศนะครับไปเจอกับ
สวย
นอยนะครับ ซึ่งก็ยืนรออยู่แล้วนะครับ ฮานอยก็เป็นทีมเวียดนามนะครับ ซึ่งรอบรองชนะเลิศเนี่ยผ่าน PSM มากาซ่านะครับแทนจากอินโดนีเซียมา ด้วย
สวยไหมวี
สวยใช่ปะ
7ก็เดี๋ยว 7 วันเป็น0 7 2ครับ7 วัน นะครับ เนี่ยออกเป็น2หมดเลยครับตอนนี้นะครับสำหรับ รอบชิงชนะเลิศของรายการ ครับเดี๋ยว
ในสัปดาห์นี้ก็เดี๋ยวเชื่อกันอีกนะฮะ
นั้นนะครับนำ
นักห้าครับการครับยังเป็น